สายการบิน Thai Smile Airways ในปี 2026 ยังคงเป็นหนึ่งในสายการบินยอดนิยมของประเทศไทยที่ได้รับการยอมรับทั้งในและต่างประเทศ ด้วยความลงตัวระหว่างราคาที่เข้าถึงได้และบริการระดับพรีเมียม ทำให้สายการบินแห่งนี้กลายเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นสำหรับผู้โดยสารที่มองหาความสะดวกสบายในการเดินทางระยะสั้นทั้งในประเทศและระหว่างประเทศภายในภูมิภาคอาเซียน โดยอยู่ภายใต้การบริหารของการบินไทย ทำให้ไทยสมายได้รับมาตรฐานเดียวกันกับสายการบินหลัก แต่ในรูปแบบที่คล่องตัวกว่า ในปี 2026 สายการบินได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งด้านการให้บริการเทคโนโลยีและฝูงบินโดยมีการใช้งานเครื่องบิน Airbus A320neo ที่ทันสมัยประหยัดพลังงานและปล่อยคาร์บอนต่ำลงกว่าเดิมนอกจากนั้นยังมีการตกแต่งภายในห้องโดยสารใหม่ให้รู้สึกโล่ง สบายและรองรับผู้โดยสารได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการจัดที่นั่งใหม่ เพิ่มพื้นที่วางขาหรือการจัดเก็บสัมภาระที่เหนือศีรษะให้จุได้มากขึ้น ทุกอย่างถูกออกแบบโดยคำนึงถึงความสะดวกสบายของผู้โดยสารเป็นหลัก สิ่งที่ยังคงเป็นหัวใจหลักของไทยสมายก็คือ บริการด้วยรอยยิ้ม ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมไทยอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารในชั้น Smile Class หรือ Smile Plus ก็จะได้รับการต้อนรับด้วยความอบอุ่นและบริการอาหารว่างหรืออาหารมื้อเบาๆฟรีพร้อมเครื่องดื่มที่คัดสรรมาอย่างดี บนเที่ยวบินทุกเที่ยวสิ่งเหล่านี้กลายเป็นจุดเด่นที่ทำให้ผู้โดยสารรู้สึกประทับใจ และเลือกใช้บริการซ้ำ ในปีนี้ไทยสมายได้เปิดตัวแอปพลิเคชัน Smile Sky รุ่นใหม่ที่ออกแบบมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่ผู้โดยสารในทุกขั้นตอน ตั้งแต่การจองตั๋วการเช็คอินไปจนถึงการใช้งานความบันเทิงในเที่ยวบิน และระบบติดตามเที่ยวบินแบบเรียลไทม์ โดยภายในแอปยังรองรับหลายภาษาเพื่อการเข้าถึงผู้โดยสารจากนานาชาติ รวมถึงการนำระบบใบหน้ามาใช้ในการเช็คอินอัตโนมัติที่สนามบินใหญ่ๆ เช่นสุวรรณภูมิและเชียงใหม่ช่วยประหยัดเวลาและเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทาง เครือข่ายเส้นทางของสายการบินยังขยายตัวต่อเนื่อง โดยในปี 2026 ไทยสมายได้เพิ่มจุดหมายปลายทางในประเทศและในภูมิภาคมากขึ้น เช่นลาวเวียดนามและเมียนมารวมถึงการเพิ่มความถี่ในเส้นทางยอดนิยมอย่างภูเก็ตเชียงรายกระบี่เพื่อรองรับการท่องเที่ยวที่กำลังฟื้นตัวและเติบโตอย่างรวดเร็ว เส้นทางเหล่านี้ยังมีการทำ codeshare กับสายการบินไทย เพื่อให้การต่อเครื่องจากเที่ยวบินระยะไกลเป็นไปอย่างราบรื่น ในด้านความภักดีของลูกค้าโปรแกรม Smile Reward ได้รับการปรับปรุงให้มีความยืดหยุ่นมากขึ้น โดยผู้โดยสารสามารถสะสมและใช้คะแนนกับบริการต่างๆ ได้มากขึ้นเช่นที่พักโรงแรมหรือเที่ยวบินของสายการบินพันธมิตร ระบบสมาชิกยังเปิดโอกาสให้มีการสะสมคะแนนร่วมกันในครอบครัว และสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ที่เดินทางบ่อย ไม่ว่าจะเป็นการโหลดสัมภาระฟรี หรือการใช้บริการช่องทางพิเศษ เรื่องสิ่งแวดล้อมก็เป็นอีกประเด็นที่ไทยสมายให้ความสำคัญโดยในปีนี้มีการลดการใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียว เปลี่ยนมาใช้บรรจุภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ และยังสนับสนุนการใช้วัตถุดิบจากเกษตรกรไทยในเมนูอาหารบนเครื่องบิน ถือเป็นการส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนไปพร้อมกับการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน เรื่องความปลอดภัยก็ยังคงเป็นมาตรฐานสูงสุดของสายการบิน โดยในปี 2026 สายการบินได้รับคะแนนความปลอดภัยระดับสูงจากหน่วยงานการบินหลายแห่งทั่วโลก มีการฝึกอบรมพนักงานและนักบินอย่างสม่ำเสมอ ใช้ระบบกรองอากาศ HEPA ที่ทันสมัยและการฆ่าเชื้อห้องโดยสารหลังเที่ยวบินทุกครั้ง ซึ่งทำให้ผู้โดยสารสามารถมั่นใจได้ในทุกครั้งที่เดินทาง อนาคตของไทยสมายกำลังเดินหน้าเข้าสู่การรวมระบบกับการบินไทยในระดับที่ลึกขึ้น โดยในอนาคตอาจมีการรวมโลโก้การจัดตารางเที่ยวบินและการจัดการฝูงบินเพื่อให้เกิดความคล่องตัวในการบริหารจัดการและตอบโจทย์ผู้โดยสารในยุคใหม่มากขึ้น แต่ยังคงไว้ซึ่งจุดเด่นเฉพาะตัวในฐานะสายการบินที่ให้บริการแบบพรีเมียมในราคาที่คุ้มค่า สรุปแล้ว Thai Smile Airways ในปี 2026 ยังคงครองใจผู้โดยสารทั้งในประเทศและภูมิภาค ด้วยความลงตัวของคุณภาพบริการเทคโนโลยีและความเป็นไทยที่เปล่งประกายตั้งแต่ต้นจนจบการเดินทาง ไม่ว่าคุณจะเดินทางเพื่อทำงานหรือท่องเที่ยวไทยสมายก็พร้อมจะมอบรอยยิ้มและประสบการณ์ที่ประทับใจในทุกเที่ยวบิน